วันนี้วันที่เท่าไรวันนี้ครับ
ตั้งแต่ไหพระมาเขาจำได้แล้วจะมา
วันนี้วันที่14ใช่ไหม
ใช่
วันนี้14ธันวาคม2567นะครับช่างเมา นะครับธินกรคามานาอะไร
นาคา
นาคานะครับหรือช่างเมานะครับ
นู่นน่ะนาคาหรือ
แล้วก็ พระเต๋านะครับก็ได้ช่วยกันนะครับวันนี้ก็ปลูกดอกไม้นะครับ
เต๋าไม่ใช่สมชายหัวโจก
พระเต๋าก็ช่วยกันปลูกดอกไม้ทาสีกระถางยางต้นไม้นะครับ
จะมาเรียกว่าอะไรสมชายหัวโจก
วันนี้ก็ดูดีนะครับอันนี้ก็ป้องกันรถถอยหลังชนเสานะครับแต่ก็มีดอกไม้ให้ดูนะครับ
เต๋าสมชายหัวโจก ทำไมเขาเรียกเต๋าหัวโจก
อันนี้ก็เป็นศาลาโดมวัดหนองฟานนะครับ ศาลาโดมวัดหนองฟานศาลาสังฆประชาศาลาสังฆประชาอำนวยสุขนะครับวันนี้ก็ได้ถ่ายทอดการทำ กระถางนะครับ วัสดุเหลือใช้ก็คือล้อยางรถนะครับมาวันนี้ก็มาประดับ ประดับเสาโดมนะเสาโดม ป้องกันรถถอยหลังชนเสาแล้วก็ ทำให้ดูสวยงามนะครับทำให้ดูสวยงาม อันนี้ก็ได้ทั้งหมด วันนี้ท่านได้ทั้งหมด1เสา2เสา3เสา4เสา5เสา6เสา นะครับก็ดูดีหน่อยครับเดี๋ยวหายางรถยนต์มาอีกครับจะทำด้านนู้นอีกครับ
ตอนนี้ขาดยางรถ
ต้องขาดยางรถยนต์นะครับเดี๋ยวให้ช่างมากับ
ใครมียางรถก็บริจาคได้
พระเต๋านะครับไปตะเวนหามานะครับ <laughs> หรือจะไปทรัพย์เจริญสุขครับทรัพย์เจริญสุขมีไหม ได้เลยครับได้เลยครับ อันนี้ก็เป็นบริเวณ สวนดอมลานดอกไม้นะครับไม้เลื้อยไม้ประดับ ดูก็ร่มรื่นแม้แต่เป็นหน้าร้อนแต่ก็ได้เห็นดอกไม้สีแดงสดใสสีเขียวสีขาว สีเขียวสีขาวสีสดใสก็ดูงามตา นะครับดูงามตาดีนะครับ
แต่ว่ายางรถนี่
แต่ก็ต้องมารดน้ำนะครับอาจารย์เต๋าครับ
น้อยๆนี่แนะนำมันเลย
ปลูกแล้วก็ช่างเมาก็ต้องมารดน้ำด้วยนะครับ
ดีที่สุดเลย
จะได้แตกดอกนะครับแล้วก็ใส่ปุ๋ยด้วย
ดีกว่านี่อีก
เนี่ยต้นนี้ยังนั่นเลยครับเนี่ยต้นนี้ปลูกก็ติดเลยนะครับเนี่ยดอกไม้ขึ้นเลยนะครับ สาธุสาธุสาธุ